สวัสดีครับผมกรณ์นะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ผมอยู่กับรถ BMW Series 3 รุ่นที่ 7 รหัส G20 เป็นรถ Luxury Sedan ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกเลยนะครับ ขายไปกว่า 15 ล้านคัน ตั้งแต่รุ่นแรกในปี 1975 แก่เกือบเท่าพ่อผมเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในรถกันนะครับ ผมเชื่อนะครับว่ารถ BMW Series 3 G20 เป็นรถที่ไฮเทคที่สุดที่วิ่งอยู่บนถนนไทย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้าง นี่ครับ เป็น artificial intelligence. Hello BMW.
Hello, what can I help you with?
Who are you?
I am your personal assistant. Do you want to find out more about me?
นี่นอกจากพูดภาษา ไทย ได้พูดภาษา อังกฤษได้ด้วยนะครับ
Say yes to proceed. Say no to cancel.
No.
Okay, maybe next time.
นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวลองอีกอย่างหนึ่ง Hello BMW.
Hello, what can I help you with?
How's the weather today?
Today it will be mostly sunny in Bangkok with a low of 27 and a high of 34 degrees.
โหวันนี้ร้อนเหมือนกันครับ Hello BMW.
Hello, what can I help you with?
Take me to Central World.
Which one of the destinations shall I select?
The first one.
All right, our next destination is Central World.
อันนี้นะครับ แล้วตัวระบบก็คือจะพาผมไป Central World เลยครับ นี่ แล้วก็พาผมเข้าแผนที่ซูม 25 เมตรนะครับ แล้วคือคุณลองสังเกตดูนะครับว่าคือตอนเนี้ยจอมันไม่มีปุ่มอะไรเลย ไม่มีปุ่ม cancel ใดๆทั้งสิ้น แต่คือถ้าผมเอามือเข้าไปใกล้ๆจอนะครับ นี่ยังไม่ได้แตะจอเลยนะครับ ปุ่มก็คือจะพ็อปขึ้นมาเลย แล้วถ้าผมลาก แล้วตอนนี้เวลาไม่พอแล้วครับ เดี๋ยวไปที่อื่นดีกว่า ก็คือจะ cancel destination ได้เลย อันนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเจ๋งมากนะครับ เพราะว่าตอนเราไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้จะแตะจอ ไม่ได้จะใช้ฟังก์ชันอะไร ไม่มีอะไรมาขีดขวางจอ navigation ของเรา แต่คือถ้าเราจะ control ปุ๊บ ทุกอย่างก็จะโผล่ขึ้นมาให้ผมกดเลยครับ แล้วอีกอย่างที่ก่อนรู้สึกว่าเจ๋งมากนะครับ ก็คือจะเป็น option เรื่อง Comfort Access ทุกคนที่เคยใช้ BMW ก็คือคงชินกับระบบ Comfort Access แล้วนะครับ ก็คือแค่เดินแล้วก็คว้าที่เปิดประตู แล้วก็รถก็จะ unlock ตัวเอง แต่คือนี่ในรถ BMW Series 3 G20 ก็คือจะมีออปชันต่างๆ มากมายเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็คือนี่ unlock by approaching แล้วก็ lock by leaving นะครับ ก็คือแปลว่าคือถ้าเราเดินเข้าใกล้รถปุ๊บ รถก็จะเปิดล็อก แต่คือถ้าเราเดินจากรถปุ๊บ รถก็จะล็อกตัวเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่รถ BMW G20 มีนะครับ ที่ผมชอบมาก ๆ ก็คือว่าแทนที่จะมีพอร์ต USB ธรรมดา นี่เป็นพอร์ต USB-C ครับ ซึ่งเป็นพอร์ต USB Type ใหม่ ซึ่งชาร์จเร็วขึ้นและเสียบง่ายขึ้นนะครับ มีทั้งหน้าทั้งหลัง เดี๋ยวเรามาพูดถึงอย่างหนึ่งตรงท้ายรถกันนะครับ ก็คือนี่ Toolkit นะครับ เป็นรูปประแจใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามาดูอ่ะ มีแค่ที่ลากรถ tow hook นะครับ กับไขควงไม่มีประแจ แล้วตรงชิ้นส่วนตรงนี้ครับ เขียนว่า quality wall ครับ ถ้ามีใครรู้ว่าทำไม toolkit นี้ที่เป็นรูปประแจไม่มีประแจนะครับ บอกมาได้เลย เขียนลงคอมเมนต์ ผมอยากรู้ครับ เดี๋ยวเอา quality wall กลับไปไว้ที่เดิมดีกว่าครับ เดี๋ยวกลัวมีปัญหาเรื่อง quality wall อันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูถึงระบบ High Tech อีกอย่างของรถ BMW Series 3 รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นระบบ Reversing Assistant ซึ่งทำให้การถอยรถออกจากที่แคบๆ ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ เดี๋ยวออกไปข้างนอกกันครับเดี๋ยวเรามาดูระบบ Reversing Assistant กันนะครับ สมมุติไปกินก๋วยเตี๋ยว
ใน
ร้านเด็ดๆ ซอยแคบๆ เช่นก๋วยเตี๋ยวปีนรั้วตรงถนนพระราม 4 นะครับ
นี่เราจะเริ่มเข้าจากตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ นี่เดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านเด็ดๆ แต่ซอยเล็กๆ นะครับ demonstrate ระบบ reversing assistant เอาเฮ้ยทางตัน
เอา
นี่
แล้วจะออกไง
ก็นี่ครับดูนี่เลย กดปุ่มตรงนี้นะครับ
ปึ๊บ
กดปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วนี่จอนี้จะขึ้นมา เราก็กดปุ่มตรงนี้เลยครับ reversing assistant เข้าเกียร์ถอยครับ
ปึ๊บ
แตะเบรกนะครับ แต่ก็
เลี้ยงเบรก
เลี้ยงเบรกแต่
แต่ปล่อยมือได้
ปล่อยมือได้เลยครับ เอาเลย ถ้าจะปล่อยเบรกเลยก็ได้นะครับ
โอ้ นี่ปล่อยอยู่นะนี่ปล่อยอยู่ปล่อยเบรก
แต่มันก็อาจจะเสียวๆนิดนึง
อ่ะก็เลี้ยงได้เลี้ยงได้ระบบไม่ cancel ด้วยแล้วนี่มันจะถอยไปถึงไหนครับ
ก็น่าจะถอยถึงตรงที่เราเริ่มขับนะครับ
ลุงว่าน่าจะมีระยะสัก50 เมตรไหม
นี่ครับ 50 เมตร แต่เมื่อกี้มันยังไม่ถึง 50 เมตร เมื่อกี้มันเพิ่ง 30 กว่า ตอนนี้เหลืออีก 14เมตรครับ
นี่แสดงว่ามันก็ถอยไปได้ตั้งแต่เราเริ่มต้นขับเลยเนี่ย
ถูกต้องครับ
Amazing
0.8 0.7 0.6 0.5 เรียบร้อยแล้วครับ
Amazing เอาปรบมือ
เจ๋งจริง ๆ ครับ
เยี่ยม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 
ก็นั่นแหละครับ เพียงส่วนเล็กๆ ของสิ่งที่ผมมีจะพูดถึงรถ BMW Series 3 รุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งผมเชื่อว่าเป็นรถที่ไฮเทคที่สุดบนถนนไทยวันนี้ จริงๆ ถ้าให้พูดถึงทุกอย่างพูด 2 วันยังไม่จบเลยครับ แต่เอาจริงๆ ผมแนะนำให้ทุกๆ ท่านสัมผัสรถตัวจริงในงานมอเตอร์โชว์ 2019 วันที่ 27 มีนาถึงวันที่ 7 เมษายนนะครับ เจอกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ